สวัสดีทีมแม่ทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวเรื่องราวกันต่อนะคะสำหรับน้องลิซ่าของเรากับ Paris Fashion Week ปิดท้ายหลุยส์วิกตองนะคะในฐานะ House Ambassador ของแบรนด์ค่ะ แน่นอนว่าน้องลิซ่ากับหลุยส์วิกตองนี้ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังนะคะลิซ่ามีความสวยเท่ fierce ฮอลลีวูดขั้นสุดนะคะทำปารีสสั่นสะเทือนกันหนักมาก แน่นอนว่าน้องลิซ่ามียอด engage retweet พูดคุยกันนะคะมากกว่า 1 ล้าน ในระยะเวลาอันรวดเร็วนะคะสำหรับแฮชแท็กที่เกี่ยวข้อง แฟนๆนี้ต่างก็ขึ้นแท็กขึ้นเทรนรอนะคะ รวมถึงสื่อทั่วโลกต่างก็ตีข่าวกันหนักมาก ในระหว่างที่น้องลิซ่าได้เดินเข้างานนะคะ ก็สามารถกินเรียบทุกพื้นที่สื่อค่ะ น้องลิซ่านะคะยังได้เจอศิลปินระดับโลกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอนนาเดออามัสเซนดายาและแคทแบรนเชตนั่นเองล่ะค่ะ แล้วก็เรื่องราวนี้แฟนๆ ต่างก็พูดคุยกันไม่หยุดเลยนะคะ บนทวิตเตอร์ก็เป็นเรื่องราวโมเมนต์ที่อบอุ่นมากๆเลยล่ะค่ะ ขณะที่น้องลิซ่าของเราได้เดินเข้าไปทักทายผู้บริหารยักษ์ใหญ่ในเครือ LVMH นะคะอาณาจักรที่ร่ำรวยที่สุดในโลกในตอนนี้Bernard Arnault พร้อมกับภรรยาเฮเลนเมอร์ชิเออร์นะคะอาโนก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่อบอุ่นใจฟูนะคะ ระหว่างผู้บริหารและศิลปินชื่อดังระดับโลกในฐานะ House Ambassador ของแบรนด์ ก็ได้ยืนพูดคุยกันนะคะ ก็เป็นคลิปโมเมนต์ที่น่ารักมากๆ แฟนๆ ชี้ตรงว่าลิซ่าน่ารักมาก มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ สมกับเป็นเด็กไทย ยืนพูดคุยไปด้วย ยิ้มแย้มแจ่มใสไปด้วยละค่ะ ในระหว่างช่วงท้ายนะคะน้องลิซ่าก็ได้ไปแตะแขนของเฮเลนเมอร์ชิเออร์นะคะภรรยาของ Bernard Arnault อีกด้วยละค่ะ แถมก่อนหน้านี้นะคะน้องลิซ่าก็ยังมีโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักค่ะ ระหว่างเฮเลนเมอร์ชิเออร์นะคะเห็นทั้งสองได้ยืนพูดคุยกัน รวมถึงล่าสุดสดร้อนๆค่ะ ที่น้องลิซ่าได้ส่งดอกไม้ช่อโตนะคะ ไปให้กำลังใจเฮเลนเมอร์ชิเออร์ค่ะ ขณะที่มาเล่นเปียโนที่ประเทศเกาหลีใต้นั่นเองล่ะค่ะ แล้วก็ล่าสุดเลยที่น้องลิซ่าได้มาลงรูปนะคะ พร้อมกับแชร์คลิปเรียวค่ะ พร้อมกับแท็กให้หลุยส์วิกตองนะคะ ก็มีแฟนๆ เข้าไปกดไลค์แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ก็มียอด engage ที่สูงมากๆเลยละค่ะ ไม่วาย FC ตัวยงนะคะ CEO เฟเดริกอาโนค่ะ ก็เข้ามากดไลค์ในระยะเวลาอันรวดเร็ว ก็สำหรับคอลเลกชันใหม่ Spring Summer 2025 ลิซ่ากับหลุยส์วิกตองนะคะไม่ทำให้แฟนๆ ผิดหวัง แฟนๆ ต่างก็คาดเดานะคะว่าลิซ่ากับหลุยส์วิกตองจะมาในลุคไหนกันบ้าง จะสื่ออารมณ์ออกมาแบบใดนะคะ แน่นอนว่าไม่ทำให้ผิดหวัง มีลุคที่เท่เปรี้ยวซ่าฮอลลีวูดขั้นสุด 10 เต็ม 10 ไม่หักค่ะ น้องลิซ่าคือไม้แขวนที่ดีนะคะ สามารถพรีเซนต์ชุดพรีเซนต์สินค้าคือเตรียมรับแรงกระแทกลิซ่าเอฟเฟกได้เลยค่ะ